กำลังนำเลียงนะคะ ลูกพันธุ์เผือกลงจากรถนะคะ วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนปี หกแปด นะคะ เราอยู่ที่บ้านชาติฮีนะคะ ตำบลนาโพนะคะ อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ขนลูกพันธุ์เผือกลงจากรถนะคะ อย่างสนุกสนานกันนะคะ วันนี้นะคะคึกคักอย่างต่อเนื่องนะคะ พื้นที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จำนวนสองไร่นะคะวันนี้
ถ่ายฝั่งนี้บอกงานไง